ย้อนกลับไปคลิปแรกๆเลยเนี่ยที่ทำให้นุกปายเกิดขึ้นเป็นกระแสไวรัลกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วครับ
อืม
ที่ที่เติบโตมากับคำว่านุกปายใช่ครับ
อ่า คือหลายคนนะสงสัยกันว่าทำไมคู่นี้ถึงดัง ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งนะมันมาจาก ความเป็นตัวเองป่ะ
ใช่ เพราะว่าเราสองคนน่ะเติบโตจากความเป็นตัวเอง เพราะว่า ตามจริงอ่ะเราเราเป็นเด็กไทยบ้าน
อ่า
ด้วยความที่เราไม่รู้หรือว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กขี้สงสัยบางอย่างบางอย่างเราก็ไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้จริงๆ
อืม
แล้วทุกคนก็เลยตกหลุมรักในความที่ไอเด็กสองคนนี้นี่ไม่รู้เรื่อง
อ่า
ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร แต่เขากล้าที่จะถาม
อื
อืม
มตอนนั้นตำแหน่งของปายเองเห็นบอกเป็น backstage
ใช่ ตอนนั้นเป็นแบบพนักงานไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็น backstage ดูแลศิลปิน
อ่า
แล้วก็ดูแลนุกธนดลด้วย
แล้วตอนนั้นเนี่ยเคยคิดบ้างไหมว่า ไอ้หนุ่มคนนี้เราต้องชีวิตผูกเป็นสิบปีอะไรเงี้ย
โอ้ไม่มีความคิดนั้นเลย ความคิดแรกที่ได้เจอนุกธนดลก็คือ ไอ้นี่มันเป็นใครวะ
<laughs>
มันแต่ก่อนแต่ก่อนที่เข้ามาในค่ายแรกๆอ่ะนุกอ่ะเป็นทหารมาก่อน
เออ
แล้วหัวมันเกรียนมาเลย
ดูเข้มๆแต่หน้าหวานนะนุกมันหน้าหวานนะพี่ว่า
เอามันหน้าหวานตอนมันมีผมยาว พี่ต้องต้องต้องนึกสภาพตอนมันหัวเกรียน
<laughs> เนี่ยทำ
แล้วมันก็จะออกคล้ำ
แล้วปายพอจะมีภาพนุกตอนหัวเกรียนไหม
ๆโอ้ยเยอะ
เออจริงเหรอ
ใช่
<laughs> อ่ะ
แต่แต่ไม่ให้ทีมงานพี่หรอกให้หาเอง
อื มครั้งแรกที่เจอนุกเนี่ย เคยคิดไหมว่า เป็นคนยังไง
เห็นเขาครั้งแรกคิดในใจว่าในห้างเอาใครมาวะ แต่ดังได้หรือเปล่าเนี่ย
เออ
มันเด็กหัวเกรียนตากลมๆ หน้าแบบตอบๆ พออยู่กันไปอยู่กันมาปุ๊บในค่ายอ่ะ ทุกคนมีงานหมดเลย
อืม
ยกเว้น นุกธนดล
เอาแล้ว
ก็เลยได้เป็นเพื่อนกัน เพราะว่ามันมันอยู่ค่าย <laughs> มันอยู่ค่ายแล้วก็ไม่มีคนเล่นกับพวกเราเท่าไหร่เราก็เลยได้เล่นด้วยกันครับ
เอ่ออาจจะเป็น ฟ้ากำหนดมาได้ไหม
โอ้ผมลิขิต
เอออ้าวมันคิดอะไรไม่ได้นี่
<laughs>
หรือไม่ก็ในห้างลิขิตนะฮะ
เออ
<laughs> แปลว่าแว็บแรกก็คือเหมือนกับเราก็เป็นพนักงานที่เขาจ้างมา
ใช่ครับ
ต่อเดือนก็อาจจะหมื่นสองหมื่นบาทคอยดูแลศิลปินไป
อ่า ใช่
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมายืนเบื้องหน้า
ไม่เคยคิดแล้วก็ไม่มีความคิดนั้นด้วยครับ
เหรอ
ใช่ โดยความที่ที่เราทำงานอยู่หน้าคอมแบบว่า แล้วก็ดูแลศิลปินมา
อืม
แม้แต่จะอ้าปากร้องเพลงมันยังยากเลยครับ แล้วก็เวลาไปยืนอยู่บนเอ่อ backstage ข้างหลัง เวลา on stage บนเวทีอะเราแทบไม่กล้าที่จะเดินไปหน้าเวทีเลย
อืม
อยู่ข้างหลังคอยคอย protect ศิลปินนะครับ
ยังจำได้ไหมคลิปแรกที่คนถ่ายเนี่ยคือใครอ่ะ
เป็นคลิปที่นุก หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย เป็นคลิปล้างจาน
อ่า
อ่าล้างจานอยู่ด้วยกันแบบ ช่วงนั้นไม่มีอะไรทำยุคโควิด เราก็เลยแบบกิน ในค่ายเก่าอ่ะเขากินเลี้ยงกันหลังบ้าน
อ่า
แล้วปายพอกินเสร็จปายล้างจาน
อ่า
มันก็เลยยกกล้องขึ้นมาถ่ายนี่ครับแฟนผมกำลังล้างจานอยู่มันก็เลยเป็นคลิปที่มันแปลก เพราะว่าผู้ชายมันแบบมาชอบทอมได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็เลยเป็นการหยอกล้อกันมาเรื่อยๆตามภาษาแบบบ้านๆเขาคุยกันก็คือมันกวน
อ่า กวนโอ้ยแหละ
เอากดโอใช่
หาเรื่องให้เรา
อ่าใช่
คนก็งงกันว่าเอ๊ะทำไมนุกที่แบบแฟนมันดูทอมทอมนะตอนนั้นถูกปะตอนนั้นก็ผมสั้นนะแต่ยาวกว่านี้หน่อยนึง
อ่า ใช่ อ่าใช่แต่ช่วงนั้นแบบสมัยเป็นเด็กกระโปรงแล้วลองทรงสูงคือกลับไปดูรูปตัวเองไม่รู้ว่าเอาแรงบันดาลใจไหนไปตัดทรงผมนั้นเหมือนกันครับใช่
ใช่ไหม เออแล้วคลิปต่อๆไปล่ะ
คือคลิปแรกอยู่ดีๆมันก็เปี้ยงมาเลย
อืม
แบบข้ามคืนแบบคนกดไลค์คนกดไลค์คลิปตอนนั้นเกือบห้าหมื่นถึงแสนได้
ซึ่งถือว่าเยอะมาก
เยอะมากในช่วงที่ แอปแอปตัวนั้นยังไม่ค่อยเปี้ยงด้วยซ้ำใช่เพิ่งมา
มันเพิ่งมาเอง เออ
เออเราเราก็เลย มีคลิปต่อไปเออมันมีแรงบันดาลใจมีแรงกระตุ้นให้มัน
เออ
กวนผมต่อครับ
คือนุก
ใช่
มันเหมือนกับอุ้ย เฮ้ยแกล้งไอ้ปายมันคนชอบว่ะ
เออใช่
เล่นต่อเลย
เล่นต่อเลยตอนประมาณตีสองอยู่ดีๆมันก็อัพ TikTok เพราะว่าตอนนั้นไปนั่งตัดคลิปอยู่
อ่า
อ่านั่งตัดคลิปหน้าคอมมันก็ เกิดความคิดอะไรของมันก็ไม่รู้มันก็มานั่งข้างๆไปแล้วมันก็ไม่บอกด้วยนะว่ามันจะถ่ายอะไรแล้วมันก็เลยบอกว่า
เออ
ไป มึงคือบอกผัววะ
แปลว่า
ปายทำไมไม่ไม่เอาแฟนแล้วคราวนี้ไปก็ว่าก็กูบ่ได้มากูใส่แหม่
ไม่ อ่า
เออ แล้วมันก็ถามอยู่นั่นแหละถามอยู่ประมาณห้ารอบแล้วมันลงตอนนั้นเลยตอนตีสองครับ
เออ
เออพอเช้ามาคลิปนั้นก็คนกดไลค์เยอะเหมือนเดิม
ไวรัลเลยแหละ
อ่าใช่
เออคนก็เลยเริ่มจับคู่แล้วว่าไอ้คู่นี้มันน่ารักจังเลยอ่ะแล้วตอนเราย้อนไปดูคลิปตอนนั้นล่ะมันรู้สึกยังไงบ้าง
พอมองไปในมุมนั้นมันก็รู้สึกน่ารัก
อืม
ใช่แต่พอมองอีกมุมนึงโอ้โหเราก็มาไกลเหมือนกันนะครับ ใช่
เราก็อย่าไปเทียบกับตัวเองก่อนหน้านี้สิเออแม่เดี๋ยวนี้เนอะมันเป็นหลักฐาน digital footprint เนอะ
เออ
อยู่ตลอดกาล
เนี่ยบอกว่าเราอย่าไปเทียบส่งเสริมเลยนะเนี่ย
พี่ก็มาไกลเหมือนกันเออเราก็ต้องยอมรับแหม
เออ
อ้าวจนกระทั่งมันเริ่มแบบติดตลาดเป็นไวรัลไปแล้วเริ่มมี request ออกมาว่า ถ้าจะไปไหนโชว์ตัวมันต้องไปคู่
แรกๆอ่ะยุคโควิด มันออกไปโชว์ตัวไม่ได้
อืม
มันออกไปโชว์ตัวไม่ได้แต่ด้วยความน่ารักของแฟนคลับในช่วงนั้นน่ะด้วยความที่นุกปายแล้วก็มีแก๊งเพื่อนแก๊งมิโค
อืม
ไม่มีเงินกินข้าวอยู่แล้วแล้วก็แฟนคลับน่ารักมาก
อืม
ด้วยความช่วงนั้นเขาก็ส่งของไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องปลากระป๋องทุกอย่างยาสี
เห็นบอกบะหมี่สำเร็จรูปมาเป็นกองเลย
โอ้กองเท่าภูเขาครับ
อ่า
ไม่เชื่อมีรูปอยู่อยู่ในโซเชียลอยู่ค่ะส่งทุกอย่างมาให้เรา
อ่า
ได้แล้วก็ตอนนั้นเหมือน เหมือนจะได้มีงานติดต่อมาเป็นงานอีเวนต์แรก
อืม
ที่ปายจะต้องขึ้นไปร้องเพลงกับนุกด้วย
อืม
อยู่ที่งาน อีซูซุอุบล
อ่า
ครั้งแรกในชีวิตของปายที่ไม่เคย on stage บนเวทีไม่เคยไปร้องเพลงที่ไหนเลย
อ่า
ร้องเพลงที่นั่นที่แรก